ทำไมแบบว่าการรักษาของคุณหมอไม่เน้นใช้ยาแล้วคือมันจะหายเหรอย่าผมเป็นเบาหวาน
อืม
ไปหาหมอเนี่ยยิ่งกว่าซองขนมอีก
อืม
อ่า
อืม
แล้วคุณหมอทิมไม่ใช้เหรอ
คนที่เป็นเบาหวานนะน้ำตาลในเลือดสูง
อ่า
เวลากินยาเข้าไป
ครับ
เจาะเลือดน้ำตาลลงเคยสงสัยไหมว่าน้ำตาลมันหายไปไหนน้ำตาลอ่ะเวลาไปช้อปปิ้งไปซื้อน้ำตาลใช่ป่ะ
อืม ครับ
จริงน้ำตาลในร่างกายเราก็คล้ายๆกันแหละ
อือฮึ
มันหายไปไหนเคยถามไหมนะครับ
ใช่ทำไมมันถึงหายครับ
ยาส่วนใหญ่ทำหน้าที่น้ำตาลจากในเลือดไปอยู่ข้างนอกเลือด
อ่าฮะ อ้าวอย่างนี้มันก็
ไม่ได้หายไปถูกปะ
เออมันก็อยู่ในเลือดอะดิ
คือตัวเลขในเลือดสวยขึ้นแต่ว่าผลเสียที่เกิดในระยะยาวจะยังคงมีอยู่
อ่า ครับผมอืม
มันมีการศึกษานะที่เอาคนไข้เบาหวานมาพยายาม จำกัด
ครับ
นะครับเขาเรียกพยายามใช้ยาให้จำกัดให้ตัวเลขสวยๆมากๆ
อืม อ่าฮะ
ปรากฏว่า อัตราตายเพิ่มขึ้นทั้งนั้นที่ตัวเลขน้ำตาลสะสมสวย
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยยาส่วนใหญ่
ครับ
นะครับไม่ได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการรักษาที่ต้นเหตุ
อืม